มาดูว่า นี่ ฝากจากที่นา นะครับ นี่ ปลาช่อนนา เมนูอะไรดีครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ มีสี่ตัว ห้าตัว ครับ เย็นนี้เมนูอะไรดีครับคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างครับผม ปลาช่อนนานะครับ หัวจะโตหน่อยนะครับ สังเกตที่หัวนะครับ หัวจะใหญ่ เมนูอะไรดีครับ รุ่นนี้ถ้าทำห่อหมก ไซส์ก็จะเล็กไป นะครับ ต้มยำ ก็น่าจะเล็กไปอีก ทำอะไรดี ปลาช่อนลุยสวน ได้ไหมครับ ตอนนี้ยังนึกเมนูไม่ออกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านลอง ตัดสินใจนะครับว่าจะ เป็นเมนูอะไรดีนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างครับ เพิ่งเลิกงานมาครับ ไม่รู้ว่าจะเมนูอะไรดีนะครับ โอเคครับได้ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ติดตามช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับให้กำลังใจมาตลอด นะครับตอนนี้ก็ สองพัน กว่าแล้วนะครับ ก็จะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชม นี่สดๆอยู่เลยนะครับ ใช้ช่องลุงพงษ์ทำเมนูอะไรนะครับ หรือว่า ไปติดตามร้านไหนนะครับ ให้บอกนะครับ เป็นร้านลาบลาบร้านลาบร้านก้อย หรือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหน นะครับอยากให้เราไปชิมนะครับบอกได้เลยนะครับ โอเค ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ